อ่าสวัสดีครับพบกับช่างบาสนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูรถบ้านเข้าหนึ่งคันนะครับคันนี้ว่าจะ ไม่ได้จัดสภาพนะครับ แต่ว่าจะเก็บรายละเอียดนะครับ ตรวจเช็ค อ่าระบบภายในเหมือนรถที่ทำขายนะครับ เข้ามาอีกแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับ เป็นสี ขาวแดงนะครับ ดูครับชุดสีแท้ทั้งคันนะครับ ชุดสีดีมากนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับ มีแค่รอยถลอกของสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ก็ อืม ไม่แน่ใจนะครับ แท้หรือเปล่า น่าจะแท้นะ แท้นะครับ แต่ว่าลอกแค่ปีกนกตรงนี้ออกนะครับ สติกเกอร์แท้นะครับ ดูแล้วนะครับ เนื้อสติกเกอร์หนามากนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดรถ นี่นะครับ ถังมีสนิมเปล่าวะ ถังไม่มีสนิมนะครับ สภาพรถสมบูรณ์มากนะครับคันนี้ว่าจะไม่ได้เก็บอะไรมากมายนะครับ จะเหมือนคันน้ำเงินขาวคันที่แล้วนะครับ ก็มีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆขึ้นล้อซีล้วนให้ใหม่ แล้วก็ หรือพวกเครื่องระบบไฟอะไรคาบงคาบู แล้วก็ระบบ อ่า ระบบต่างๆนะครับ จะรื้อเช็คหมดนะครับ เครื่องระบบไฟนะครับ แต่ว่าสีไม่ได้เก็บนะครับ คันนี้น่าจะเป็นแท้ทั้งคันเลยนะครับ อาจจะมี มีการล้างนะครับทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลโช้คหน้านะครับ รถสวยมากนะครับ เดิมๆครับนี่ครับ รถผู้หญิงนะครับ มันก็เลย ไม่ค่อยได้ใช้งานหนักนะครับ ดูครับใต้เครื่องนะครับ ดูครับ อันนี้แค่แค่โคลนดินธรรมดานะครับ ไม่ใช่โคลนอะไร ไม่ใช่โคลนเกิดนะครับ พายโอ้ข้างล่างนะครับแห้งมากนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ สอบถามประวัตินะครับ เพราะว่าเป็นผู้หญิงใช้นะครับ ก็ขับไปกลับทำงานปกติดูฝาเครื่องนะครับ ดูนะครับ เครื่อง standard อันนี้ดูแล้วรู้เลย ทุกอย่าง standard หมดนะครับ เปลี่ยนแค่อะไรที่เป็นอะไรสิ้นเปลืองเช่นพวก เอ่ออะไรอะโซ่สเตอร์นะครับ เขาเรียกว่าอะไรสิ้นเปลืองนะพวกนี้ก็คือมันมีการสึกหรอตามอายุนะครับ ต้องเปลี่ยนตามอายุการใช้งาน แล้วก็ ผ้าเบรกนะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ แต่ซีลโช้คเนี่ยเดี๋ยวจะต้องรื้อเปลี่ยนรื้อเช็คนะครับ สีโช้คอะไรสีฝาเครื่องไม่ได้ทำครับตอนนี้ไม่ได้เก็บ แต่จะเช็คระบบทั้งหมดให้นะครับ บอกก็จะ อาจจะได้เปลี่ยนนะครับ ให้มันหนาขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาฟังเสียงเครื่องนะครับ สวิตช์กุญแจก็สองดอกนะ นี่นะครับสวิตช์กุญแจแท้สองดอกเอ้ยอันนี้ดอกเทียมแน่เลย ดอกเทียมนะครับทำมาใหม่เพราะมันสึกหรอนะครับ ดอกเก่า เปิดปิดเบาะล็อกคอได้ มาฟังเสียงหน่อย ระบบคาบูเดิม เสียงครับ ว่ามันสมบูรณ์มากไหมเครื่อง สมบูรณ์นะครับ เครื่องเงียบมากนะครับ เงียบกริบนะครับ นิ่งเลยนะครับ นี่ขนาดขนาดยังไม่ทันได้ปรับแต่งแล้วเนี่ย อัตราเร่งถือว่าดีนะครับ โอเคนะครับ โอเค ขึ้นลงได้โอเคนะครับ โอ้ขนาดยังไม่ทันได้ปรับแต่งนะ ถ้าปรับแต่งจะขนาดไหนนะครับ แน่นอนพวก ลูกสูบแหวนหรือมาเช็คพวกฟงพวกฝาเนี่ยต้อง ทำใหม่หมดแหละนะครับแต่ว่าจะเน้นเป็นแท้แท้ศูนย์นะครับ พวกประกงประเก็นนะครับ ก็รอติดตามชมครับ ใครที่ใจร้อนก็ ทักมาได้นะครับ เบอร์โทรก็มีอยู่หน้าเพจนะครับ ใครช้าก็อดนะครับ รถบ้านนะครับ นานๆจะมานะครับ เพราะว่าผมจะเป็นคนที่คัดรถอยู่แล้วนะครับ ดูหัวน็อตนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เรื่อง Sonic ต้องไว้ใจผมนะครับ เพราะว่าทุกคันเรากล้านะครับ เรากล้ารับประกันลูกค้า เพราะว่า ทุกคันเรามีความรู้ความเข้าใจนะครับ เราเลือกรถนะครับ ไม่มีรถยำมาไหลแน่นอนสำหรับผม อ่า โอเคครับ สวยบอกเลยชุดสีสวยมากแท้ทั้งคันนะครับ ใครได้ไปคุ้มนะครับ เพราะว่าไม่ต้องวัดดวง แต่ว่าได้รถที่ อ่ารถที่มันสภาพสมบูรณ์ราคาก็ พอๆกับที่เขาขายตามสภาพนะครับ แต่ทางเราคือเช็คระบบให้ใหม่นะครับ ลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปกังวลว่ารถจะมีปัญหาระหว่างการใช้งานครับ เพราะว่ารถผมอ่ะ ทุกคันทำเหมือนรถตัวเอง โอเคฝากติดตามร้านนะครับ Sonic หนึ่งสองห้ารถบ้านแต่งสวย ได้เพจช่างบาสขายอะไหล่ Sonic มือสอง บางมากคันนี้ สวย